เจ้าพลายแก้วกลับมาเห็นหน้าพิมพ์ ไม่มียิ้มเดินตรง เข้าใน ห้อง บ่าวถือเงินผ้า มาวางกอง พิมพ์เห็นผัวมัวมอง ไม่ นำพา พลีพลามตามผัว เข้าในห้อง เจ้าแก้วเห็นหน้าน้อง ลุกผวา ระทวยทอดกอดพิมพ์ปริม น้ำตา พระพันวาสาตรัสชัยพี่ไป ทับ